สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวขนมนะคะ
วันนี้เราไปซื้อมาจากไหนคะ
เซเว่น
ได้อะไรมาบ้าง
ได้ขนมโดเรมอนได้ขนมโยริแอปเปิ้ล
ไหน
ได้ขนม FMM ได้ขนมเลนนิโกเล
อันนั้นสาหร่าย
น้ำเลสาลา
มาชิตะกับเถ้าแก่น้อย
วาชิตะ ใช่ วาชิตะเป็นข้อขนน้อย
เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะคะ
แกะได้ ทำอันนี้มีแผ่นสติกเกอร์ด้วยแกะให้หน่อย
ได้อะไร
รูปการ์ตูนโดเรมอน
ว้าว ไหนดูซิ ตัวอะไร ตัวละครชื่อว่า
หนูก็ไม่รู้ชื่อว่ามันชื่ออะไรอ่ะอันนี้ชื่อจริงจังอ่ะ
ไหน อยู่ในโดเรมอน ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
จริงจัง
ไม่ใช่ <laughs> เป็นขนมใช่ไหม
ขนม
แถมขนมอันนี้หาซื้อได้ที่ไหน
เซเว่น
แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีก
มียีลี่เทป
เยลลี่เทป แกะให้เพื่อนดูสิ
ตัวอย่างอ่ะอันนี้ก่อนอ่ะ
อันนั้นคืออะไร
สาหร่าย
สาหร่ายของเถ้าแก่น้อย หันมา
สาหร่ายของข้าวเก็บน้อย
หันมาค่ะ หันหน้าซองมา หันหน้าซองมา รสดั้งเดิม
รสดั้งเดิม
แกะเลย อันนั้นรสเผ็ดหรือเปล่า
รสหมูยอ
รสบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
แกะเลยค่ะ แกะได้ไหม
ไม่ได้
ไหนดูสิ ลองชิมดูซิอร่อยไหม อร่อยไหม เยี่ยม
อร่อย รส สาหร่ายใช่ไหม
ใช่ สาหร่ายรสดั้งเดิม
สาหร่ายรสดั้งเดิม
อร่อยมาก อื้อหือ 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 เยี่ยม
เราจะใส่สติ๊กเกอร์ด้วยนะ
ได้
มันเป็นอย่างนี้เขาแถมมาอย่างนี้ แต่มัน
ติดได้ไงมันเป็นสติกเกอร์ติดไง
ติดอะไรอ่ะ
ติดหน้า ลองติดหน้าโอ้โห
ติดตรงนี้ก็ได้
ใช่
M M M แกะไปแล้ว
โอเค M&M เป็นยังไงไหนให้เพื่อนๆดูซิ มีกี่รสชาติมีกี่สี
อัน
เป็นไส้อะไรคะ
ใส่ช็อกโกแลต
ไหนดู อ่ะกิน อร่อยไหมอันเนี้ย ชอบอันไหน
ชอบ M M M
ยังไม่ได้กินอันอื่นเลย
หนูชอบ M M M กับชอบ
อ่ะแกะอันนี้ให้เพื่อนดูเนี่ย
หลาย แกะไม่ได้แกะ อันนี้ก่อน แต่มันหนูชอบรสเขียวไม่ใช่เหรอ
ฮะ
หนูชอบรสองุ่นแต่มันไม่ใช่องุ่นมันเป็นรส
มันไม่มีเหลือแต่รสแอปเปิลอ่ะมันเป็นยังไงเยลลี่เทปอ่ะ
แอปเปิ้ล นี่เทปว่าเหมือนน้องบีมเขาขายอ่ะ
หรอเหมือนน้องบีมเหรอเหมือนพี่บีมใช่ไหม
ใช่
เราจะเดินตามรอยพี่บีมเหรอ
เนี่ยมันจะเป็นม้วนๆแบบนี้เราดึงมาจาก
อ่ะแล้วจะกินยังไงอ่ะ
แกะออกมา จากมันจากกระดาษ
เรากินกระดาษได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
<laughs> ถ้ากินเข้าไปเป็นไง ฮะ
ขม
เคยแล้วเหรอ
ไม่เคย
กินอย่างนั้นใช่ไหมโอ้โห รสอะไรคะ
แอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิลเขียวเป็นยังไงรสชาติ
เปรี้ยว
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 อืม
มันเปรี้ยวอ่ะ
โอเค จบการรีวิวเพียงเท่านี้
อันนี้มันเปรี้ยวมากที่สุด
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารีบไปกินขนมก่อนนะคะทุกคน
เดี๋ยวหนูไปกินขนมกันนะคะทุกคน
ไปหาซื้อได้ที่
เซเว่น
อีเลเว่น ทุกสาขา
ทุกสาขา
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบาย